กิโลครึ่ง ซื้อปลาดุกเพิ่มอีกกิโล ยิงตายอยู่แล้ว
กูไม่ตลกกับมึงหรอกไอ้
ไปกูดีอยู่แล้ว ตาหวีบ้างเปล่าเหาอ่ะ
แต่ถ้าหัวไม่เปียกอ่ะมันจะเดินลูกมัน
มีตัวเล็กเลย อุ้ยมันเกาะหนังหัวติดเลยนะถ้าผมมันบางอ่ะ
โดน ถ้ามันขยุกขยิกแล้วก็โดนมันเกาะติดเลยอะ
เออ นี่ ไอ้นี่มันก็เกาเกามันก็ลอยขึ้นมาเอาหวีสางมาได้โอ้ตัว
เออถ้ามันทำจุดแล้วมันเกามันจะเดินขึ้นมาบนหัว
เพราะผมมันบางไง ลอยขึ้นมาเลย
ว้าเด็กมีเหาแล้ว
โอ้ยหวีไปมาด้วยเนี่ยตัวแบบ
เดี๋ยวเจ้าจ๋าก็มี
พันเลยอ่ะ เขมรกับไทยกันยิงกันถล่มกันดูว่า เขมรกับไทย พี่มึงหลบให้ดีคนไทยตายตั้งหลายคนนั่นน่ะ
แม่นะโรงเกลือนะเขมรทั้งนั้นเลย
มันยิงโรงพยาบาลอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยนั้นลูกคุณไม่ตกหลังเซเว่น
มันตั้งใจไอ้เหี้ยเนี่ยมันตั้งใจ
มันบอกว่ามันหยุดแล้วบอกขอเจรจา
ไหน
ญี่ปุ่น
มันรอให้มันยั่วเราเวลาเราทำอะไรมันจะเก็บผ้าไว้แล้ว รอแล้ว
ย้ายไทย
ทั้งนั้นเลย
ย้ายไทย
อะไรญี่ปุ่นมาช่วยไทย
เขาบอกว่าเขาได้ยิง
เครื่องบินไทย